โตมาเกิด พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดกรมเตสุบการุยาโต เปิดปรมาตาสุมังโกรยาเติดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนามาปะทาจะภะกสาสุสีสุสังอรหังสุกโตโรกวิทูทิพจักขุสุริสุสีสังอรหังสุกโตโลกวิทูทิพจักขุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเกรยาโตสุปติเปิดให้ร่ำให้รวยเปิดให้ดีเปิดให้มีความสุขทุกโลกทุกองค์ทุกคนทุกนามที่มางานด้วยเอินพระเจ้า
ณระเบิดเปิดทางเปิดฟ้าเปิดดินเปิดสายสิญจน์เปิดมหาสมุทร เปิดอินพรหมยมยักษ์มารว่านยาเทวดาเปิดอักขระมนตังยันตังสันตังวิกึงเครเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะอุนะอุขอให้ท่านทั้งหลายที่ สนใจและเข้าร่วมงานศิวะมหาราตรีณสำนักปรอทกายสิทธิ์อุดรธานีในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 นี้จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีอุดมสมบูรณ์ทุกประการด้วยอุนะอุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ยอดเยี่ยมครับ
ครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับสำหรับงานมหาศิวราตรีณสำนักปรกายสิทธิ์ของอุดรธานีที่จะมีขึ้นในวันที่ 26 นี้นะครับเป็นการบวงสรวงบูชาพระศิวะซึ่งท่านจะเสด็จมาบนโลกมนุษย์ให้พรเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นเรียกว่าวันมหาศิวราตรีหรือวันเกิดพระศิวะนะครับหรือจริงๆแล้วก็คือวันที่พระศิวะจะลงมาประทานพรทางสำนักปรกายสิทธิ์ของเราได้ทำการทำพิธีเรียกว่าอัคคีมุตหรือบูชาไฟเพื่อเป็นการขอพรแด่องค์พระมหาเทพศิวะ ท่านใดที่สนใจที่จะบูชานะครับเทียนแทนดวงชะตานะก็สามารถติดต่อผ่านได้ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เข้าไปร่วมงานได้เลยครับหรือติดต่อผ่านทางคุณไตรเทพได้เช่นเดียวกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับอย่าเพิ่งจบ
ยังเหรอ
พิธีกรรมเริ่มกี่โมง
พิธีกรรมเราจะเริ่มบ่าย 15 นาฬิกานะครับ
นี่ไปด้วยนี่ไปด้วย
อันนี้ไปด้วย15 นาฬิกา15 นาฬิกาเราจะเริ่มการหุงสีผึ้ง
ครับ
นะฮะแล้วก็การมีพิธีธรรมนะครับสวดธรรมเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับเราจะมีพิธีบูชาไฟนะครับจนถึง4 ทุ่มนะครับซึ่งปู่ดวนชัยก็ไปด้วยเช่นเดียวกันครับ
ไปด้วย
มีใครไปบ้างครับวันนี้ปีวันมีที่เห็นนะนอกจากที่
ก็มีอาจารย์ต้นตรีศูนย์อาจารย์เอกอุณาโลมนะอาจารย์โอมมนขังอาจารย์ชิงพลังจักรวาลอาจารย์พันม้าเสพนาง อาจารย์ ฮะ อาจารย์น้องอมันตานะ อาจารย์นุ อาจารย์นุนี่สำนักอะไรเดี๋ยว